ดอกหญ้าสวยๆค่ะ
I'm looking for heater.
<laughs> สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ จริงๆแล้วคลิปนี้พี่นัทตั้งใจจะพาเพื่อนๆเข้าไปในป่าทึบของฟาร์มวัวนี้นะคะ แต่บังเอิญว่าแฟนไม่อยากจะพาเข้าไปในป่าทึบมากนะคะ ซึ่งจริงๆป่าทึบเหล่านั้นน่ะพี่ธนัทเคยไปกับพ่อแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าแฟนนี่ไม่กล้าเข้าไปค่ะ เราก็เลยเข้าไปดูในทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มเดียวกันเนี่ยค่ะ หุยน้ำใสมากๆเลย น้ำใสมากๆเลยค่ะ โอ้ ดูดอกดอกหญ้าสีขาวนะเนี่ยค่ะ
There's cows over there, I think.
Yep.
We go and annoy them.
เนี่ยแหละค่ะ ลูกชาวไร่ นู่นนะคะ เห็นบ้านอยู่ไกลๆนู่นนะคะ เราจะไป ฝั่งโน้นกันนะคะ เพราะว่า ป่านี้ทึบเกินไป เกลื่อนเลย ดอกหญ้าขาว โอ้ โอเวอร์แด เห็นไหม เห็นไหม นู่น ดอกหญ้าสวยๆ ทีนี้ก็อีกนะคะ ว้าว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  เนี่ยค่ะ มันมีทางมายันนู่นอีกนะคะ แต่แฟนไม่ไปค่ะ Go there that tree เมียสั่ง เมียสั่ง โอ้นี่นะเนี่ย หญ้าฟันสิงโตกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ โอ้ยมีแต่ป่า Go another way over there. Have a look first. ป่าทางเนี้ยเราจะไม่ค่อยเข้ามาบ่อยนะคะ บางทีก็เข้ามาเจอวัวแม่ลูกวัวอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตามป่าเขาก็อยู่โดยลำพังนะคะ ก็บางทีเดี๋ยวเขาก็เดินออกไปทางหน้าบ้านไปในฟาร์มหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่หลังป่า และเดี๋ยวยังไงพี่ธนัทจะพาไปดูทุ่งหญ้าสีขาวนะคะ ไม่ใช่ทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหญ้าที่อยู่ในป่า ซึ่งเป็นหญ้าที่เป็นหญ้ามีพิษด้วยนะคะ วัวกินไม่ได้ค่ะ คือมองรวมๆแล้วก็สวยดีนะคะ ก็เลยเอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ถ้าเป็นอ่า buggy เข้าไปได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นรถคันใหญ่มันเข้าไม่ได้ต้องถอย
It's too cold for kangaroo now.
อ๋อ Where is kangaroo?
They're home in bed, sleeping in front of fire.
No.
Too cold.
<laughs> แหม Kangaroo have a bed.
They, they're in front of fire, getting warm. Too cold.
โอ้ก็บอกว่ามันหนาวจิงโจ้ไม่ออกมาหรอก แล้วเขาไปไหนเขาบอกก็อยู่ในในที่นอนฮะมีอย่างนี้ด้วย เนี่ยค่ะ ฟาร์มนี้ก็นานๆจะมาสักทีนะคะ ไม่ได้ใช้เลี้ยงวัวนะคะ แต่ว่า นานๆจะมาปล่อยวัวไว้
I would never get burnt.
Yeah. Many, many, many. นู่นหลังป่านี้นะคะ ที่พ่อพามาดู แต่ว่าไม่ได้เอาวัว ไม่ได้เอาวัวเข้ามาไว้นะคะ เพราะว่า มันมีสุนัขจิ้งจอกเยอะอะค่ะ มีหมาป่าเยอะ
Oh, kangaroo.
แหวโอ้ เป็นฝูงเลยค่ะ โห แล้วบอกมันอยู่ที่นอน สงสัยเรามา หามันที่บ่อนแน่ๆเลย มาหาเขาที่ที่นอนนะมั้งเนี่ย สี่ห้าตัววิ่งไปนู่นแล้ว ไม่ทันแล้ว นี่สีขาวเกลื่อนเลย ดูสิคะ ดอกหญ้าสีขาวค่ะ กำลังเป็นดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกฟันสิงโต แต่เขามีกฎห้ามเก็บดอกไม้ดอกหญ้า ห้ามเก็บเห็ด ห้ามไปหมดเลยค่ะ ที่ออสเตรเลียเขาห้ามอ่ะ
คือก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขามีกฎหมายห้ามนะคะ ห้ามเก็บเห็ด ห้ามเก็บผลไม้ป่า ห้ามเก็บดอกไม้ด้วยนะคะ ถ้าใครจะเก็บหรือว่าประกอบอาชีพนี้ก็คือต้องมี license หรือว่าใบอนุญาตนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาห้ามเก็บอะค่ะ สี่กุมารมีแม็ก นายจู สโนวี่ แอนด์แบลลี่ ฮัลโหล แบลลี่
คือฟาร์มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่านะคะ เราเข้าป่าทึบไม่ได้นะคะ ก็เอาแค่ด้านนอกอะค่ะ ส่วนเรื่องที่เขาห้ามเก็บเห็ดหรือว่าผลไม้ป่า เดี๋ยวยังไงพี่ธนัทมีรายละเอียดไว้ให้อ่านใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ